ก็สวัสดีฮะก็รีวิวนะครับ รอบนี้เป็นเทปนะครับม้วนเทป Guardian of the Galaxy นะครับรีวิวนะครับไอ้นี้ที่รีวิวรอบที่แล้วไปนะครับ เป็นงาน Copy นะครับ ของประเทศจีนนะฮะ ก็ ค่อนข้างสวยนะ ใช้งานได้ดีเลย นี่เป็นงานแท้นะครับ งานแท้ม้วนนี้ผมได้มา ราคา1,190 บาทเนี่ย ก็เป็นล็อตที่น่าจะ บ้านเราน่าจะมีขายอยู่นะครับ ก็ปัจจุบันก็ยังหาง่ายอยู่นะเป็น volume 1นะครับ ฟึบ นี่ก็ใช้ไปบ้างแล้วนะครับ ตอนที่ยังไม่ได้ม้วนตัวนี้มานะครับ ก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันม้วนนี้ ก็งานแท้ไม่มีอะไรเลยครับ มีปกมีแค่นี้ครับ นี่คืองานแท้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะครับ อ่ะนี่เป็นรายชื่อเพลงนะครับ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับ ก็ มีแค่นี้ปก มีแบบแค่นี้เลย ไม่มีอะไรแล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับ Marvel Studio นะครับ ก็มันก็สวยครับ แต่ที่ผมสังเกตดูนะครับ งานแท้ตัวนี้นะครับ มันไม่มีน็อตนะครับ ไม่มีน็อตสักตัวเลย ก็คือเหมือนกับเราจะไขเปลี่ยนกรอบอะไรก็เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ต้องแงะทิ้งอย่างเดียวเลยครับ ครับ ก็แล้วก็มีตัวนี้หน้าเดียวนะครับ อีกด้านไม่แปะสติกเกอร์อะไรเลยนะครับ เป็นสกรีน เนื้อเพลงนะครับ ตาม งานลิขสิทธิ์นะครับ ตัวนี้คืองานแท้จริงๆครับ 1,100นะครับ90 บาทนะครับ กับตัวนี้นะครับ งาน ผมโดนมา 400ม้วนนี้ ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวนี้มากกว่านะครับ อ่ะ ก็ สไตล์ นี่ ดูครับ ดูงานก๊อปปี้นะครับ มาหยุด <laughs> คือแบบว่าถ้าผมเจอม้วนนี้ก่อนนะครับ ผมเจอม้วนนี้ก่อนนะ ผมจะไม่ซื้อม้วนนี้เด็ดขาดเลย เพราะ สุดท้ายผมก็ ฟังเพลินๆไม่นานนะครับ เก็บซะมากกว่านะครับ ก็ไอ้นี้งานก๊อปปี้นะครับไอ้นี้งานแท้นะครับ อ่ะงานตัวนี้ก็รีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ มี2หน้านะครับ แต่ปกติเครื่องเล่นใหม่ๆ มันจะ กลับม้วนเองได้นะครับ ไม่ต้องมาพลิกหน้าพลิกหลังอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับงานคัดลอกตัวนี้นะครับ ยังทำไม่ค่อยเหมือนกับงานแท้เท่าไหร่นะ แต่งานแท้คือมาใสแจ๋วเลยนะครับ ซึ่งในหนังมันไม่ใสอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากได้ม้วนแบบเหมือนจริง ๆ ก็มันจะมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับแต่ตัวนั้นจะเป็น กรอบสีดำเลยนะครับ ก็จะเหมือนกว่านะครับ ก็ราคามันจะแพงไปนะครับ แพงเยอะมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับให้ดูนะครับ ก็ถ้าประหยัดก็ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าอยากได้แบบงานถูกลิขสิทธิ์ก็ตัวนี้นะครับ ก็แต่ถ้าถามผม ผมเลือกตัวนี้ดีกว่านะครับ ถ้าผมเห็นตัวนี้ก่อน ผมจะไม่ซื้อตัวนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ